การที่พวกเราได้สมาทานศีลนั้น พวกเราอย่ามองให้เป็นเพียงแค่พิธี รับศีลสมาทานศีลก็เพียงแค่พิธีเท่านั้น ในพุทธศาสนาเราท่านไม่ได้ยึดติดในพิธี เพราะฉะนั้นเราจะเห็น ว่าครูบาอาจารย์ในวัดป่าของเราต่างๆท่านไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไร เพราะเรามาพิจารณาถึงว่าเวลากิเลส มันจะทำลายโลกมันไม่เคยมีพิธีรีตองเลย เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการทำลายกิเลส ถ้ามัวแต่มาเอาพิธีรีตองต่างๆทั้งหลายมันก็ไม่ทัน ต่อกลมายาของกิเลสอีกเช่นกัน แต่ว่าพิธีบาง ครั้งบางคราวเราก็ยึดติดไว้บ้าง แต่เพียงแค่อย่าให้เสียหายถึงหลักใจ เพราะพิธีเรียกว่าศาสนาพิธีต่างๆก็เป็นกุศโลบาย ที่จะชักจูงดึงคนเข้ามา สู่การปฏิบัติอีกเช่นกัน แต่เราอย่าไปติดเพียงแค่พิธีแล้วลืมการปฏิบัติ เช่นเราสมาทานศีลก็เป็นพิธีอันหนึ่งเป็นศาสนาพิธีอันหนึ่ง แต่ศีลตัวที่แท้จริงมันอยู่ที่พวกเราตั้งจิตเจตนาที่จะควบคุมกิเลส ที่มีอยู่ในพวกเราในสภาพฐานะของปุถุชน ถ้าเราตั้งจิตเจตนาในการควบคุมกิเลสขึ้นมาเนี่ยเราเป็นคนมีศีลทันทีเลย ไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านอยู่ในวัดอยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ในอะไรต่ออะไร ศีลเกิดขึ้นมาจากเจตนา เช่นนะขณะนี้เราไม่ได้เจตนาเนี่ยเราไม่มีเจตนาเลยเนี่ย ศีลเราก็ไม่มี เพราะถ้า เราไม่ได้ไปทำอะไรแต่ก็เพราะมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ายุงมากัดแล้วก็ตบปั๊วเอาไปทันที นั่นแหละที่ไม่มีเจตนา ไม่มีความอดกลั้น ถึงแม้เราไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เป็นศีล แต่ถ้าเราตั้งจิตเจตนาขึ้นมาแล้วเนี่ย ว่าจะควบคุมกิเลสให้มีอยู่ในขอบในเขตแล้วเราจะมีความอดกลั้นต่อกิเลสแล้ว แม้เราไม่ได้ทำอะไรเพราะมันไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเราก็เป็นคนมีศีล แม้ยุงมากัดเราเราก็เป็นคนมีศีลเอามัน กัดมามันรำคาญเราก็ไล่มันซะหน่อยนึงจะต้องไปถึงกับชีวิตอะไร มันคันเราก็เกาซะหน่อยนึงมันก็หายแล้ว ใช่ไหม เพราะนั้นศีลบริสุทธิ์มันเกิดขึ้นมาจากความอดกลั้น เรามีความอดกลั้นต่อกิเลสได้ เรามีความอดกลั้นต่อกิเลสความโกรธแม่มันล้นขอบล้นเขตออกมาจนกระทั่งนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันในการด่าบ้างการฆ่าบ้างการตีบ้างศีลข้อที่หนึ่งของเราก็บริสุทธิ์ทั้งที่เรามีความโกรธอยู่นั่นแหละ เพราะศีลมันเป็นเครื่องระงับทางกายวาจาของเรายังไม่ถึงกับระงับใจของเรา ส่วนในการระงับใจของเราต้องระงับได้ด้วยสมาธิชำระได้ด้วยปัญญา เพราะนั้นศีลนี้จึงเป็นการประพฤติปฏิบัติเบื้องต้นภายนอกของพวกเราถ้าภายนอกของพวกเรานี่เรายังไม่สามารถปฏิบัติได้ แล้วเราจะเข้าไปปฏิบัติภายในได้ยังไง เพราะศีลมันจะเป็นพื้นฐานบาทฐานของสมาธิ สมาธิก็เป็นตัวหนุนปัญญา ปัญญาเมื่อพิจารณาอบรมจิตดีแล้วย่อมพ้นจากกองทุกข์ได้ ท่านก็กล่าวไว้อย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาอบรมจิตอบรมใจไม่ใช่เพียงแค่มันหลับหูหลับตานั่งพุทโธพุทโธไปโดยไม่ใส่ใจข้างนอก ข้างนอกเราก็ มีแต่ความแข็งกระด้าง มีแต่ความเหี้ยมโหด มีแต่ความหยาบ ของกิเลสอยู่ตลอดเวลา การอยู่ร่วมกันของพวกเราก็มีแต่การปีนเกลียวมีแต่ความเล่าร้อนมีแต่ ปริโภคความกังวลอะไรต่ออะไรก่อกวนแล้วเราจะไป อบรมจิตอบรมใจของเราได้ยังไงก็เมื่อรอบตัวของเราล้วนแต่ สิ่งเสริมกิเลสอยู่ตลอดเวลา เปรียบเหมือนชาวนาที่เขาจะไปปักดำ ผืนนาของเขาก็แข็งกระด้างรกรุงรังไปด้วยวัชพืชอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด แล้วจะไปปักดำลงไปได้ยังไง ปักดำก็เสียข้าวเปล่าๆนั่นแหละ เราภาวนาก็เสียเวลาเปล่าๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถูกต้องเราก็เตรียมพื้นฐานในชีวิตของเราได้ด้วยศีล ควบคุมอดกั้นต่อกิเลสไว้ อย่าปล่อยมันล้นขอบล้นเขตออกมา จนสร้างโทษน้อยใหญ่ถ้าเรามีความอดกั้นต่อกิเลสได้แล้ว ศีลบริสุทธิ์หมดทั้งที่เรายังมีกิเลส ไม่ว่าจะความโลภความโกรธราคะตัณหามีอยู่ทั้งนั้นแหละแต่ไม่ปล่อยมันล้นขอบล้นเขตออกมาให้มันอยู่ในขอบในเขต มันมีความพอดีเราก็เป็นคนมีศีล ถ้าคนมีศีลน่ะอยู่ที่ไหนมันก็อบอุ่น อยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น คนมีศีลน่ะไปอยู่ในกลุ่มมหาโจรไอ้มหาโจรมันยังไว้ใจคนมีศีลนะแล้วนับภาษาอะไรก็อยู่กับคนทั่วไป ไปอยู่ในกลุ่มมหาโจรไปหาลักขโมยมันยังสบายใจแน่ใจมั่นใจว่าไอ้คนมีศีลจะไม่ไปลักขโมยของมันนะ เพราะนั้นคนที่มีศีลน่ะอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นสวยงามหมด เพราะนั้นท่านยังเปรียบได้เหมือนกับดอกไม้ในแจกัน ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ประเภทไหนไหนไหนมันจะในท้องทุ่งในเมืองในป่าในเขาในรวมอยู่ในแจกันดอกไม้แล้วงามเสมอเหมือนกันหมด พวกเราที่มาอยู่รวมกันเนี่ย เราก็มาจากหลายเชื้อชาติหลายวรรณะ วรรณะสูงบ้างวรรณะต่ำบ้าง พอมาอยู่รวมกันในมีศีลเป็นขอบเขตแล้วเหมือนดอกไม้ที่อยู่ในแจกัน งามเรียบร้อย เสมอเหมือนกันหมดเลย เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราไม่มีปริโภคความกังวลในการอยู่ร่วมกันไม่มีอะไรมาปีนเกลียวกันมีแต่ความร่มเย็นเบิกบานผ่องใสมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันอยู่ตลอด ผลที่สุดจิตใจมีความร่มเย็นจากอำนาจของศีล เราก็มาภาวนา เราภาวนาเมื่อมันไม่มีอารมณ์เรื่องราวต่างๆไม่มีปริโภคความกังวลต่างๆคอยมายุแย่คอยมาก่อกวน จิตใจของเราจิตใจของเรามีความร่มเย็น เรามาภาวนาทำความสงบมันก็สงบได้ง่ายเพราะมันไม่มีอะไรมาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเรา พอจิตของเรามีความสงบเท่านั้นแหละ จิตนั้นมันอิ่มในอารมณ์แล้วมันไม่หิวกระหายในอารมณ์วิ่งไปเก็บเอาอารมณ์เข้ามาแผดเผาจิตใจอยู่ตลอดเพราะมันอิ่ม มันไม่หิวอะไรอีกแล้วจิตที่มีความสงบ อิ่มเอิบเบิกบานผ่องใส มันก็มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคง ไอ้สิ่งรอบชีวิตรอบตัวของเราไม่ว่าจะไหลมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็มากระทบมาสัมผัสที่จิตมันจะไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราให้เอียงไปเอียงไปทั้งฝั่งยินดีเอียงไปทั้งฝั่งยินร้าย เอียงไปทั้งฝั่งชอบเอียงไปทั้งฝั่งชัง จิตของเราก็เป็นปกติ เมื่อเป็นปกติแล้ว ออกไปคลี่คลายพิจารณาแยกแยะสิ่งใดก็ตามเนี่ยมันจะมีความแยบคายมีความรอบคอบ การพิจารณาแต่ละครั้งก็มีความชัดเจนนี่คือแหละคือปัญญา พอปัญญาหมั่นคลี่คลายพิจารณาไปเรื่อยเรื่อยไป ในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่เราอยู่กับมันมากี่ภพกี่ชาติแล้ว แต่อยู่กับมันเราไม่เคยคลี่คลายไม่เคยพิจารณาไม่เคยอ่าน ไม่เคยแยกแยะ ผลที่สุดก็เลยเปิดให้ โอกาสให้ โมหะมาครอบงำจิตใจตรงนี้ได้ด้วยความหลงมัวเมา ปล่อยให้กิเลสมันเสกสรรปั้นแต่งออกไป เสกสรรปั้นแต่งไปว่ามัน เป็นเรา เป็นเราหรอกมีของเรา มันสวยมันงามมันน่ารักน่ายินดีมันก็เสกสรรไปเรื่อย ก็หลงไปตามความเสกสรรปั้นแต่งของโมหะ ตอนนี้การเสกสรรปั้นแต่งไปของก็ ตามโมหะมันไม่ได้เป็นไปตามสภาพความเป็นจริง พอความจริงมันแสดงตัวตนออกมาเอามันไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาเราต้องการเราก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์ แต่เราเนี่ยผู้ไปเสกสรรปั้นแต่งเขานั่นแหละตัวที่ไปยึดมั่นถือมั่นเขานั่นแหละมันเป็นทุกข์พอยึดให้เขาเป็นอย่างนี้แต่เมื่อเขาไม่เป็นอย่างนี้ เราก็เป็นทุกข์ เรายึดอย่างนี้ว่าต้องการให้มันเป็นอยู่อย่างนี้ต้องการให้มันเป็นอนิจจัง ไม่ต้องให้การให้มันเป็นอนิจจัง ต้องการให้มันสุขเป็นสุขขังแต่มันไม่เป็นสุขขังมันเป็นทุกขัง หรือต้องการให้มันอยู่อย่างนี้ไม่ต้องการให้มันแก่ แต่มันสภาพความจริงแท้มันก็มีแก่ เราไม่ต้องการเจ็บแต่สภาพจริงแท้ของมันมีเจ็บ เราไม่ต้องการตายแต่จริงแท้ของมันมีความตาย พอมันแก่มันเจ็บมันตายเราก็แหละทุกข์ ไม่ใช่แก่เจ็บตายทุกข์นะ ถ้าแก่เจ็บตายทุกข์ไอ้คนนู้นคนนี้เขาแก่คนนู้นคนนี้เขาเจ็บคนนั้นคนนี้เขาตายทำไมเราไม่เห็นทุกข์ก็เพราะเราไม่ไปยึด เราไม่ไปยึดว่าเป็นของเรา แต่เราเกิดขึ้นกับบุคคลของเราเนี่ยที่เราไปยึดว่าของเราเนี่ย เป็นทุกข์ทันทีเลย หรือยึดว่าตัวเราเราเป็นทุกข์ทันทีเลย เพราะฉะนั้นทุกข์มันเกิดขึ้นมาจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่น อุปทานก็เกิดขึ้นมาจากอำนาจของโมหะความลุ่มหลง ความลุ่มหลงก็เพราะมีอวิชชามันครอบงำไว้ เพราะนั้นการที่มาคลี่คลายเราก็ต้องคลี่คลายพิจารณาหรือ ชำระอวิชชา ออกไป ด้วยวิชาคือความรู้ รู้แจ้งขึ้นมาอวิชชามันอยู่ไม่ได้ ตอนนี้วิชาจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะมันคลี่คลายมันพิจารณาการพิจารณาจะมีความชัดเจนรอบคอบก็ต้องมีสมาธิเป็นตัวหนุน สมาธิจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะจิตมันมีความสงบ จิตจะมีความสงบได้ก็เพราะจิตมันมีหลักยึดไว้ด้วยความมีสติ ก็ต้องมีศีล เป็นพื้นฐานเป็นบาทฐานขึ้นมา เพราะนั้นการที่พวกเราสมาทานศีลกัน ก็เป็นการปฏิญาณตัวของเราเอง ว่าเราจะเป็นผู้ รักษาศีลเป็นผู้มีศีล แล้วถ้าพวกเราไม่ใส่ใจไม่สนใจ ไม่ใส่ใจพวกนั้นก็เหมือนกับเรามาโกหกเขา มันก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราสมาทานศีลแล้ว เราก็ต้องตั้งหน้าตั้งตารักษาศีล ให้มันสมบูรณ์ให้มันบริบูรณ์ให้มันบริสุทธิ์ ด้วยความอดกลั้นต่อกิเลส ครูบาอาจารย์บางท่านบางองค์ท่านยังบอกว่าแต่รักษาศีลหลายๆข้อล่ะมันสับสนปนเป เยอะไปเหลือเฟือไปจนรักษาไม่ไหวรักษามันข้อเดียวลงไปที่ข้อใจของเราเนี่ยแหละ เพราะกิเลสมันไม่มีที่ไหนอยู่หรอกมันอยู่ที่ใจของเราเนี่ยรักษาใจของเราอย่างเดียว แหมมันล้นออกมาเท่านั้นแหละ ข้อเดียวเท่านั้นเป็นศีลสมบูรณ์หมด มันอยู่ที่ใจดวงเดียวเนี่ยนะ เพราะนั้นให้ความสำคัญอย่างอื่นมากมายไก่กองก็ไม่เท่ากับให้ความสำคัญของใจ น้อมเข้ามา ดูเข้ามาเฝ้าดูที่นี่อยู่เสมอ อะไรต่ออะไรมันแสดงอยู่ที่นี่ สุขทุกข์ดีชั่วบุญบาป ล้วนแสดงออกอยู่ที่ใจของพวกเราถ้าเรามาชำระตรงนี้ มาแก้ไขตรงนี้มาศึกษาตรงนี้ จบ โลกวิทูรู้แจ้งโลก รู้แจ้งโลกไม่ได้ไปเที่ยวนู่น ประเทศนู้นประเทศนี้จนรอบยังรู้แจ้งโลก มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้นั่นไปเที่ยวมาขนาดไหนก็ตามเถอะ มันไม่มีความแจ้งหรอก มันมีแต่ยิ่งมืดไปเรื่อยมืดไปเรื่อยมืดไปมากเรื่อยๆเพราะมันมีอยู่ในฐานะที่จะไปแจ้งได้จักรวาลนั่นนะ แต่ถ้ารู้เข้ามาโอปนิโกน้อมเข้ามารู้ที่นี่แล้วรอบหมดเลย ดังเช่นพระพุทธเจ้าของพวกเราโลกวิทู รู้แจ้งโลกรู้แจ้งโลกรู้ที่นี่ แจ้งลงไปที่นี่ที่ใจของเราเองนั่นแหละ นี่แหละพากัน ใส่ใจแล้วพากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้รู้แจ้ง เป็นผู้บริสุทธิ์ ตามเสด็จ รอยของพระพุทธเจ้าต่อไป ให้สมกับความเป็นพุทธศาสนิกชน โดยเฉพาะเราเป็น ศิษย์มีครูด้วยกันทั้งนั้นเนี่ย เดินตามรอยของครูให้ได้ ถึงแม้ไม่ได้ทับรอยของครูก็อย่าทิ้งรอยของครูเพื่อความสุขความเจริญในธรรมของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนก็พากันตั้งใจด้วย ตั้งใจรับพรนะตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร แล้วจากนั้นจะได้ไปจัดอาหารทานกันตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ง ติโย วิวัจจันตุสัมปโร วินัยสตุมันเตมภวัตวันตรายโย ขิติงคายโยโก ภาวะ ภิวาทนาสี สานิจังโวยทายปัจจายโน ตารอยธรรม วันทันติอายุวันโน ขัง ภาลัง อายุโดภารโดทีโรยวันนาโดปฏิภาณโดย สุขสดาตเมธาเว สุขโสอติคจติ อายุงกตวานพรังวันนางสุขันจะปฏิภาณโดย เดขโยยสวาโหติยะถายะตุ มัจฉตินติภวะตุสาบมังการังราคันตุสาบเดวตัง ทานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตัง สัมปธรรมานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเดวตัง สัมปสังฆานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลกันแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ แจกจ่ายกันไปแบ่งปันกันไปช่วยเหลือกันดูแลเด้อ ทานอาหารกันซะก่อน